กูเชื่อจะเคี่ยวจะแรงกับีศาร่างกายมึงมีขาดเก่าัจากไหนพวกูแค่เอาตีนกวาดให้พวกมดูไว้ดูไว้ก่นลับหลังไม่ใช่วิธีที่กูใช้ให้พวกดูไว้ดูไว้จะเไปกับพวกกูแนะนะไพวกมงดูใส่เจอกูน้ำพวกมันซ่านเพาง่าทวารกันตามสภาพระดับพวกกูมันสูงชันเพรามึงแค่ทางระนาแแน่จก็คือกระเพที่ไม่มีทางจะฆ่าทราว่าแกก็คือสับดูที่ไม่มีทางจะฆ่าเมล็ดพันกันตอนนี้บานสพรั่มันเจอกับกูมันสูพันุหรือไม่ก็อำมาภัต ที่มันอยากจะสร้างตาหือเวลาที่เจ้าป่าอารวาสที่กูเห็นถ้าเป็นเก่งจิตตะกากพวกที่แม่งจริงตะปากทำได้ยากพวกกูไปงั้นทุกสกิลมาสักคำทำพวกมึงสิ้นสักคนที่มึงพูดแบบกูแทงสกกูใส่คำว่าพ่ายแพ้เป็นสิ่งเดียวที่กูไรไม่จำเป็นต้องพูดมากมีแต่หมัดนที่กูใช้พวกกูยิ่งใหญ่กันมานานมึงจงจำใส่กระดาษที่ของพวกกูคือดูไว้ไว้ ไงเรียกว่าจัดให้สมการรอคอยไงเฟียวปะผมบอกแล้วว่าจัดให้สมการรอคอยที่คุณผู้ชมรอคอยกันมานะครับเรียกได้ว่าไม่มีผิดพลาดจัดให้เมืเ่อกี้เริ่มเปิดไม้เท่าทีนะครับแต่ว่าตอนแรกวิวมันบั็กใช่วิวมันคายอยู่ปาณหมื่นหนึ่งไม่ขึ้นเพราะว่าเหมือนกับตอนนี้ยูทูบเขามีระบบใหม่คือการตรวจสอบว่ามันเป็นบอทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เนอะ็มวี MV เนี่ยตอนแรกเพลงมันเอ็มวีมันวิวมันบั็อก ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าวิวมันน่าจะกระโดดขึ้นเรื่อยๆแหละแต่ว่าตอนนี้มันบักอยู่นะครับตอนนี้ทะยาเป็นถึง102แสนล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวอยู่นะครับแต่ปัญหาตอนนี้ผมติดอีกหึงปัญหาคือเมื่อวานเพิ่งนั่งล้อกลุ่มแวนบอยสกอยนิวอ่ะมึงนั่งดูคิวกูวันนี้ย้อมคิวดํากลับคืนมาแต่รางไม่ออกใช่ผมย้อมคิวดํากลับคืนมา แต่ล้างไม่ออกใช่คือสีมันตอนแรกมันเป็นสีไอ้นี่ใช่เะล่ะผมเลยย้อมกลับให้มันเป็นดําล้างไม่ออกเนี่ยที่มันหนาขนาดนี้คือมันล้างไม่ออกนะล้างไม่ออกผมใช้ทุกอย่างล้างแล้วล้างไม่ออกอืมนี่แหละความซวยมาเยือนกูละล้างบ่ออกบันไลกูละใช่ผมถูสบู่จนหนังหัวผมจะหลุดกูถูน,นิดเดียวคือคิอคอค้วกูหลุดแล้วอะล้างไม่ออกครับนะครับ ตอนนี้ผมเลยกลายเป็นแบงค์คิ้วยักษ์นี่ถ้าเกิดกูสักตามาซสหน่อยแล้วก็กูเข้ากลุ่มได้เลยพยายาจริงๆเวนกรรมมีจริงเออเวงกรรมมีจริงติดจรวดเลยเพิ่งล um <to> <to> ้อก <to> ัน <mentioning> ค <person> ุยกันเล่นกับคนดูเมื่อวานไอสัตว์ันได้ย้อมคิ้วล้างไม่ออกเฮ้แตงเลยกูที่เราใช้น้ำกดมึงกะให้คิ้วกูหลุดเลยเหรอ นี่จะคิ้วกุ้ยมีเป็นบวดมมเลยนะครีมทาผิวช่วยได้พี่ผมลองมาแล้วแล้วมันมากอกวสาสลีนไอเหมือนเป็นเป็น,เ,ปน,เ,ปนเรียกว่าเฮียหรอว่าเป็นเจลก็ไม่ออกน้ำอะไรก็ล้างไม่ออกใช่สบู่ขัดจนแสบ,จน,แสบจนหนังหลุดคิ้วหลุดก็ไม่ออกครับผมแน่นจัดแน่นแบบแน่นจัดแน่นจัดจัดใช่ครับก็เลยเป็นสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับคิ้วมาเลย สีมันเลยนาอยู่ตอนนี้เพราะว่ามันไม่ออกใช่เพราะว่าอย่างเดียวที่ตอนนี้จะออกได้อะกูแล้วน่าต้องถอนคิ้วแหละน่าต้องโกนดูแล้วหน้เราโกนครับดูทรงแล้วแม่งเลยเซ็งเลยกูเฮ้ยชีวิตใยรุ่นอ่ะนะแม่งเลยกูเซ็งเลยหัวใจเลยเอ้ยแล้วก็วันนี้เอ่อทุ่มครึ่งนะผมบอกคุณผู้ชมกนบ่าวันนี้หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมจะต้องมีไปสตรีมเกมใหม่ก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ วันนี้เรามีไปซีมเกมใหม่ก่อนนะครับเป็นงานลูกค้าก็คือไทนี่ทีน่าวันเดอร์แนดนะครับก่อนวันนี้เราจะไปลุย g ีนะครับก่อนนี้เราจะไปลุยจีกันนะครับวันนี้ขอไปซตีมเกมใหม่ก่อนพอดีลูกค้าจ้างมานะจ๊ะมาลุยเลสกูเออมาแล้วคเพียงกูปากดิไอ้เฮียปวดหัวมึงไวเฮียเฟิร์ส อะไรอ่ะแล้วเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเมื่อไหร่เขาจะมาเนี่ยอูไม่ดี่ดีผมก็รออยู่เนี่ยพี่จอร์ดอ่ะพี่จอร์ดช้าเนี่จดจบยังไงแอร์ดอบในเมืองจอร์ดช้าจอร์ดอ่ะเออแล้วแอร์ดับในเมืองจบยังไงเฮียทีมงานเราโดนกระเทิมนะเว้ยน้องจบแล้วไอ้ไก่เลี้ยงอยู่างพี่พี่ต้องถามจอร์ดดิจอร์ดอ่ะไม่เจอแอร์ดับในเมืองยังทันนะเว้ยโซไม่ทันแล้วแล้วอะเขาก็ไปแอร์ดับก่อนด้ปะวะเขาหวดกันเละแล้ว เฮียเราเข้าไปท้ายเก็บหมดไงน้องอ่าลองดูเอาเปล่าปากหลับสองคนด้วยเฮียเหรอ<ๆ>ยังไงอ่ะเอาไหมอ่ะเดี๋ยวลองเข้าดู midnightcity. dot. เหรอหรืออะไรนะ midnightcity. dot. d หรืออะไรนะเฟิร์สไม่รู้ <IP S 2> ผมก๊อปเอาหนาส่งมาให้หน่อยดิส่งในเทนหน่อยดิผมส่งเทนได้ที่ไหนอ่ะพี่ผมส่องเครื่องอ่ะงั้นดูให้หน่อยนะดูชื่อไห,หนดูชื่อหไหน midnightclub. Mid <night S 1> ts. com <Mid> มิดไนท์คลับวไนท์คลับข <Th. S 2> ีดทีเฮดดอทคอมขีดทีเฮดพี่กดไปที่คำว่าพาก็ได้นะแล้วเข้าไปที่คอ l เลคชันน่ะไม่เราได้ละมีไฟจัดเออมีไฟจัดของเริ่มมาแล้วแล้วก็พร้อมจะตีแล้วอยากตีแล้วอยากตีใจสัตงขาดเมื่อวานกูวิ่งวนกันไปในนี่เลย <laughs> อเ้เฮียกู <laughs> สตรีมเกือบแปดชั่วโมงกูอยู่อย่างนั้นอ่ะวนแม่งอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวเาเหนื่อยหน่อยเว้ยเดี๋ยวแก๊งเราขึ้นอาวุธครบเราก็ไล่ตีคนยาวๆแล้วใครบอกมีอาวุธไสบายสบายกับผีมึงอะเออแม่งวนเวียนบนหลุมนะไอ้เหี้ยแม่งจริงเนี่ยเราอยากให้แบบอาวุธเราแม่งออกออกมาสักประมาณห้าอ่าอีกจากห้าชิ้นน่ะตีเลยตอนเนี้ยเจอใครทิ่มเจอใครทิ่มไอพี่รู้ว่าผมเจอใครใสเลยผมไม่พูดแต่ไอ้เหี้ยจนแม่งบอกพี่พี่ใจเย็นแม่งเอาให้ผมหมดเลยเออไอ้เหี้ยแม่ง I believe in destiny. I don't do for just what's best me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy You gon' see what's left of me, you gon' see success in me, you ain't seen the rest. I of just me. wanna be the best at what I know.